สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับ คลิปวิดีโอในคลิปนี้นะครับกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์นะครับผมเนาะ ก็ก่อนที่จะเข้าไปในเนื้อหาของคลิปนะครับก็ย้ำคำเตือนนะครับ ก่อนที่จะไปรับชมรับฟังกันนะครับ ก็คือคำเตือนนะครับว่าให้รับชมรับฟังเพื่อความเพลิดเพลินความบันเทิงนะครับ หรือเพื่อความมงคลเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวเลขนะครับเป็นเลขมงคลนะครับไม่ใช่เลขสูตรไม่มีสูตรให้และไม่มีสูตรแจก และที่สำคัญไม่มีสูตรให้ดูนะครับอีกสำคัญอีกหนึ่งประการนะครับว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายนะครับและเป็นสิ่งไม่ดี นะครับทางช่องเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย นะครับตัวเลขทั้งหมดเป็นเลขมงคลการวิเคราะห์ก็เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะครับก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปวิดีโอด้วยนะครับถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe นะครับ กดถูกใจคลิปนะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับให้กับทางช่องเราด้วยนะครับผมนะ ก็ใครนะครับอยากจะเป็นสมาชิกกับทางช่องเราก็ได้เลยนะครับวันนี้สมาชิกนะครับบึมรอบแรกนะครับไม่บึมรอบนี้นะครับ อัดไปที่ศูนย์นะครับอัดศูนย์เลยรอบแรก นะครับอัดศูนย์ อืม แล้วนะครับ มันมีหกโมงนะครับรอบหกโมงนะครับที่เข้าไปในส่วนของสามตัวนะครับเข้าไปในส่วนของสามตัวนะแต่มันเป็นคู่เบิ้ลนะครับมันก็เลยมีแค่สองตัวนะครับลากแตกนะครับลากแตกสามตัวพวกนั้นนะครับ สำหรับนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่า สมาชิกเนี่ยนะครับคนที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกถ้า เป็นสมาชิกกับทางช่องครั้งแรกเนี่ยจะได้ มีเปอร์เซ็นต์ไหมนะครับส่วนลดไหมนี่เราก็คลิกไปปุ๊บ นะครับอ่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนี่นะสมาชิกก็จะมีรายรับด้วยกันนะครับวันนี้มาดูนะครับสมาชิกผมให้จริงไหมเข้าไปเข้าไปดูที่ชุมชน นะครับเข้าไปดูที่ชุมชนเห็นไหมครับจะเห็นโพสต์แรก นี่ ศูนย์มา เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ตัวรองคือสองนะครับพี่น้อง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วันนี้พี่น้องไม่มานะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอืมแต่ศูนย์และผมไปบอกในคอมเมนต์อีกด้วยนะครับว่า ยังไงวันนี้ก็จะมีศูนย์นะครับตั้งแต่ห้าโมงหกโมงนะครับอ่ะทีนี้เรามาดูกันนะครับคลิปนี้จะเป็นการวิเคราะห์เลขมงคลนะครับเลขมงคลนำตัวเลขไปใช้ให้เกิดความมงคลนะครับ นะ ประจำวันที่สามสิบเอ็ดนะครับสิ้นเดือนสิงหาพอดี นะครับสิ้นเดือนสิงหาพอดีนะครับ และ ก่อนที่จะเป็นวันที่สามสิบเอ็ดนะครับเรามาดูของวันที่สามสิบนะครับ ออกอะไรบ้างนะครับเข้าแบบไหนดูยังไงนะครับรอบแรกนะครับสี่โมงแปด แปด หกนะครับเก้า สี่นะครับก็เป็นเหมือนที่ผมว่านะครับก็จะมีแปด มีหก มีเก้าและมีสี่นี่คือตัวเด่นสามเวลา ต่อจากนี้ก็คือห้าโมงหกโมงและหนึ่งทุ่มนะครับผมบอกแบบนี้ทุกวันนะครับเห็นไหมมันก็มาทุกวันด้วยนะครับมาทุกวัน เมื่อวานก็มายับเหมือนกัน นะครับเมื่อวานมาสามรอบเลย นะครับแปด หกก็ไม่มีนะครับเก้า สี่ มีมารอบแรกอยู่แล้วนะครับโผล่มารอบแรกแล้วชอบหายเลย นะครับนี่เก้า สี่ สี่ เก้า นี่ครับ เห็นไหม นี่ นะครับอืม ไฟมันกระพริบนะครับตัวไอ้ไฟขากล้องไม่ค่อยดีแล้วนะครับทีนี้มาดูรอบ อ่าห้าโมงบ้าง นะครับห้าโมงผมบอกศูนย์กับสี่นะในใบนี้นะครับ ดูแบบสองหกศูนย์ครับ สองศูนย์ หกศูนย์ก็ไม่ได้เอาสองศูนย์ก็ไม่ได้เอาเพราะว่ามันออกออกบ่อยเกินไปจนผมกลัวว่ามันจะไม่มานะครับสมาชิกครับ ไอ้ เอฟ ซี ทั่วไปเรานะครับแปดหกเก้าสี่มาไหม นะครับรอบนี้ยังไม่มาแต่สมาชิกนะครับอัดศูนย์เลยครับ นะครับ นี่ครับตัวรองก็คือสองมาหมดเลยนะครับทั้งศูนย์ทั้งสอง นะครับ วันนี้ที่สมาชิกที่ไม่มาก็คือพี่น้องนะครับเลขพี่น้องไม่มาแต่ศูนย์ก็มาหนักด้วยนะครับนี่ อัดศูนย์ไปนะครับ ย้ำเลยนะครับเสียดายมาน้อยไปหน่อยมารอบเดียวนะครับอ่ะทีนี้มาดูหกโมงนะครับอ่ะตัวนี้ก็มาในรอบพิเศษเนาะลืมมงให้นะครับ เด้งไปนะครับอืม มา ทีนี้ มาดูในรอบ หกโมงผมบอกห้าตัวเดียวตัวรองคือสี่กับศูนย์นะครับเก้าห้าห้าแปดหนึ่งครับ อืม ห้าเด้ง ตามเวลาครับ ห้ามาตามเวลาเลยนะครับ แปดหนึ่งไม่มาแต่ทีนี้มาดูที่ผมบอก ที่ผมบอก ให้สังเกตก็มีแปดครับ ที่มาเห็นไหม แปด นี่ ก็ดึงมาจากนี่ไงนะครับให้ดูรอบแรกเห็นไหมครับสิบหน่วยบนกับสิบหน่วยล่างนะครับนำมาเป็นตัวหลักถ้าคิดไม่ออกเห็นไหมนะครับอ่ามาดูรอบสุดท้ายครับ รอบสุดท้าย สี่แปดหนึ่งแปดหกออกอะไรออกแต่ตัวเดิม ไม่มีเลยครับในนี้ นะครับในนี้ไม่มีนะครับ แปดครับนี่ หกครับนี่สมาชิก เห็นไหม เอฟ ซี นะครับไม่ใช่ว่า สมาชิกตั้งแต่ระดับต้นขึ้นไปที่สมัครกับทางช่องเราเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเขาจะดีเออไม่ใช่ว่าเขาจะได้เปรียบหรือว่าอะไรต่างๆเห็นไหมมันก็จะคนละแบบกันนะครับก็ได้คนละแบบนะก็ดีคนละแบบนะครับพูดถึงนะครับเพราะว่ามีบางท่านก็บอกว่า สมาชิกเนี่ยสมาชิกแบบเป็นที่สนับสนุนเนี่ย เขาจะดีกว่านะครับก็มันเป็นเขาเรียกมันเป็นสิทธิ์ของเขานะครับนะก็ไม่ได้ว่ากันนะครับทั่วไปมันก็เข้าเนี่ยไม่ใช่มันไม่เข้านะครับแล้วก็เก้าห้าห้าเนี่ยตัวเนี้ย นะครับมันก็แตกสามตัวเนี่ยครับลากแตกเก้าห้าห้าเนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น หน้าปกให้เลยนะครับก็เข้าไปที่เก้าห้าห้า นะครับเห็นไหม อ่ะทีนี้มาดูกันต่อเนาะวันสิ้นเดือนนะครับผมนะ อ่าวิเคราะห์วันพุธแล้วนะครับ งวดที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับวันที่สามสิบเอ็ดนะครับ ขอแบบจังๆหน่อยนะอ่า มาดูกันมาดูกัน จะมากี่ตัวเนาะ <coughs> พรุ่งนี้ สองศูนย์นี่ออกสองวันติดแล้วนะทุกคน หนึ่งสาม เจ็ด เก้า หนึ่ง ครับ ใครอยากรู้บ้างว่า วี ไอ พี เนี่ย ไหลตัวไหน นะครับ รอลุ้นพรุ่งนี้ <coughs> จะมาไหมนะครับสมาชิกรอได้เลยนะครับ นี่นะครับ หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า มีตัวไหลอยู่นะครับ V นะครับ หนึ่งสองห้า สองหก หนึ่งสองสาม อ่าลืมหนึ่งสองเจ็ดไปได้ไงนะครับ เจ็ดแปดหนึ่ง วันนี้ไอ้วันที่ สามสิบเนี่ยออกสี่แปดหนึ่งพรุ่งนี้เจ็ดแปดหนึ่ง นะครับเรามาลุ้นกันจะมาหรือเปล่า ปกติ นะครับ พิบวกปก นะครับ พิ บวกปก วี พี นะครับตัววินก็จะมี สอง เจ็ด เก้า หนึ่งและสามตัววินเนี่ยต้องลุ้นเลยนะครับลุ้นได้เลยพรุ่งนี้จะมากี่ตัวกี่รอบแค่นั้น นะครับจะมากี่ตัวกี่รอบแค่นั้นสำหรับตัวที่ไหล วี พี นะครับ สำหรับไหล วี พี หนึ่งกับสามครับคำเดียวไม่พูดย้ำนะครับใครไม่ฟังก็ถือว่าพลาด อ่ะ โอเคนะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับนะก็นี่คือการวิเคราะห์นะครับ เลขมงคลนะครับของฮานอยประจำงวดที่สามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับสามร้อยห้าสิบเอ็ดนะครับก็ถ้าใครชอบแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดติดตาม Subscribe นะครับเป็นกำลังใจกับทางช่องศรัทธาปาฏิหาริย์ด้วยนะครับโชคดีทุกคนทุกท่านขอบพระคุณและสวัสดีครับ